สวัสดีครับ ผมนายภาณุพงศ์ ชัยวิรัตน์ผมจะมานำเสนอ FairlyType เกมฝึกพิมพ์สัมผัสและเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านนิทาน หมวดที่ สิบเอ็ด โปรแกรมเพื่อความบันเทิง รหัสโครงการ ยี่สิบห้า พี สิบเอ็ด ไอ ศูนย์ศูนย์หกหก ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ที่มาและความสำคัญในการพัฒนาโปรแกรมก็คือ เราพบว่าเด็กในปัจจุบันนี้นิยมใช้โทรศัพท์มือถือมากกว่าการใช้งานคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้เด็กนั้นขาดประสบการณ์ในการพิมพ์สัมผัส ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการทำงานในอนาคต เช่นเดียวกันกับทักษะภาษาอังกฤษ แต่ทว่าการฝึกพิมพ์สัมผัสและการเรียนภาษาอังกฤษในปัจจุบันนั้น ยังไม่สามารถตอบโจทย์ให้เด็กได้ ตามปัญหาที่เราพบดังต่อไปนี้ หนึ่ง เด็กไม่ชอบฝึกพิมพ์สัมผัส เพราะการฝึกพิมพ์สัมผัสแบบดั้งเดิมนั้น มีความน่าเบื่อ ไม่สามารถดึงดูดให้เด็กนั้นสามารถฝึกได้เป็นระยะเวลาที่นาน สอง การที่เด็กไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษนั้น เพราะการเรียนภาษาอังกฤษนั้นไม่สนุก จึงนำไปสู่แนวทางในการแก้ปัญหาคือการพัฒนาเกมฝึกพิมพ์สัมผัส และเรียนภาษาอังกฤษผ่านนิทาน โดยจะพัฒนาเป็นในรูปแบบของเว็บแอปพลิเคชัน โดยรูปแบบของเกมนั้นจะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องผ่านนิทาน โดยให้เด็กนั้นสามารถเลือกนิทานที่ตัวเองสนใจ เพื่อฝึกพิมพ์ เมื่อเข้าสู่เกมก็จะมีเนื้อเรื่องของนิทานให้เด็กนั้นฝึกพิมพ์ตามเนื้อเรื่อง ซึ่งจะทำให้เด็กนั้นรู้สึกสนุก และสามารถจดจำภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกับการฝึกพิมพ์ได้ เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา หนึ่ง พี เอช พี ใช้ในการดึงข้อมูลและบันทึกข้อมูลลงในฐานข้อมูล สอง เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ ใช้ในการแสดงผลข้อมูลทั้งหมดทั้งตัวเว็บไซต์และตัวเกม สาม ซี เอส สาม ใช้ในการตกแต่งเว็บไซต์ให้มีความสวยงาม สี่ MySQL ใช้ในการจัดการฐานข้อมูล ห้า JavaScript เป็นคำสั่งควบคุมการทำงานของตัวเกม ที่แสดงผลบน เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์ ต่อไปก็เป็นการนำเสนอตัวอย่างการใช้งานเกมฝึกพิมพ์สัมผัสและเรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านนิทานครับ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วเราก็จะพบกับหน้าล็อกอิน หน้าล็อกอินนี้เราต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ การสมัครสมาชิกนั้นเราก็กดสมัครสมาชิกด้านล่าง เมื่อทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วเราก็กลับมาที่หน้าล็อกอิน และก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเข้าสู่หน้าหลักของเกม หน้าหลักของเกมนี้ก็จะมีนิทานเรื่องต่างๆ ที่มีอยู่ในระบบ ซึ่งเราสามารถเลือกนิทานเรื่องต่างๆได้ ซึ่งผมจะเลือกเป็น The Wolf and the Lamb นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าสู่เกมแล้วก็จะปรากฏเนื้อเรื่องของนิทานและรูปประกอบของนิทานนะครับ และแถบด้านล่างก็จะเป็นแถบคะแนน ซึ่งจะมี แถบ Time Left ก็คือเวลาจำกัดที่เราเล่นได้ในหน้านั้น ซึ่งในแต่ละหน้านั้นก็จะจำกัดเล่นได้เพียงแค่ หนึ่ง นาทีเท่านั้น และแถบถัดมาก็คือ Mistake ก็คือคำที่พิมพ์ผิด และถัดมาคือ ดับเบิลยู พี เอ็ม ก็คือคำที่พิมพ์ได้ต่อนาที และสุดท้ายคือ Correct ก็คือคำที่พิมพ์ได้ถูกต้อง และด้านล่างก็จะเป็นเป็นรูปแบบของคีย์บอร์ด เป็นการจำลองคีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งจะเป็นซึ่งจะมีไกด์เป็นตัวอักษรสีเขียว ซึ่งจะบ่งบอกให้เรารู้ว่าเราควรพิมพ์ตัวอักษรตัวไหนบนคีย์บอร์ด ผมก็จะพิมพ์ตามนะครับ ถ้าพิมพ์ตามได้ถูกต้องก็จะเป็นมีเสียงกดปุ่มคีย์บอร์ดขึ้นมา แต่ถ้าพิมพ์ผิดก็จะมีเสียงเป็นเสียงแบบเสียงกระจกแตกขึ้นมานะครับ แล้วก็จะปรากฏเป็นตัวอักษรที่เราพิมพ์ผิดขึ้นมาเป็นตัวอักษรสีแดง และตัวอักษรที่ไกด์อยู่ก็จะขึ้นว่า miss นะครับ เมื่อพิมพ์เนื้อเรื่องของนิทานมาเรื่อยๆ จนถึงจุดๆหนึ่ง เราก็จะพบกับคำถาม ซึ่งเราจะสามารถเลือกตอบได้ สอง หัวข้อ ซึ่งแต่ละในแต่ละคำตอบนั้นก็จะดำเนินเนื้อเรื่องแตกต่างกันไปนะครับ ผมก็ขอเลือกเป็น escape ก็คือหนีออกจากเจ้าหมาป่านะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็จะปรากฏเนื้อเรื่องนิทานที่ต่อจากที่เราเลือกนะครับ เราก็จะพิมพ์เนื้อเรื่องต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเราเล่นเกมจบนะครับ ก็จะปรากฏคะแนนโดยรวมของนิทานเรื่องนั้นขึ้นมา ซึ่งคะแนนเหล่านี้ก็จะถูกบันทึกในฐานข้อมูล ซึ่งเราจะสามารถดูประวัติการเล่นของเราได้ผ่านโปรไฟล์นะครับ ซึ่งเราสามารถคลิกได้ด้านเมนูด้านขวามือแล้วก็เข้าไปที่โปรไฟล์ เมื่อเราเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ก็จะแสดงรายละเอียดของ User นะครับ ก็มี Username อีเมล คำที่พิมพ์ได้ต่อนาทีน้อยที่สุด คำที่พิมพ์ได้ต่อนาทีมากที่สุด และก็ค่าเฉลี่ยที่เราเล่นได้ในนิทานทุกๆเรื่อง และถัดลงมาก็จะเป็นตารางนิทานในแต่ละเรื่องนะครับว่าเราเล่นได้เท่าไหร่ ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็คลิกไปที่ View Detail เพื่อเพื่อเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติม เมื่อคลิกเข้ามาใน View Detail แล้วเราก็จะพบกับรายละเอียดของ User ที่เหมือนกับหน้าก่อนนี้นะครับ แต่มีความแตกต่างจากหน้าก่อนหน้านี้ก็คือจะมีกราฟเส้นกราฟเหล่านี้ก็จะแสดงถึงการพัฒนาของผู้เล่น ซึ่งก็หน้า User Profile ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นหน้าเพิ่มนิทาน ซึ่งการเพิ่มนิทานนั้นก็จะอันดับแรกก็คือการคลิกอัปโหลดรูปภาพ ซึ่งเป็นรูปหน้าปกของนิทานออกไป ถัดมาก็จะเป็นการใส่ชื่อของนิทาน และถัดมาก็คือการระบุหน้าของนิทานว่านิทานเรื่องนี้มีกี่หน้า ซึ่ง สามารถใส่ได้สูงสุดคือ ยี่สิบ หน้านะครับ แล้วก็กด add tale เพื่อเพิ่มนิทาน เมื่อกดหน้าเพิ่มนิทานแล้วก็จะมีหน้าเพิ่มเนื้อเรื่องของนิทานขึ้นมานะครับ ซึ่งหน้าเพิ่มเนื้อเรื่องของนิทานก็จะมี สาม หน้าตามที่เราระบุไว้ ซึ่งเราจะสามารถคลิกอัปโหลดรูปภาพประกอบของเนื้อเรื่องของนิทานและใส่เนื้อเรื่องของนิทานได้ เมื่อใส่เนื้อเรื่องและอัปโหลดรูปภาพเสร็จแล้วก็กด add story และกด finish นะครับ เมื่อกดปุ่ม finish ก็จะกลับสู่หน้าหลัก และก็จะปรากฏหน้านิทานที่เราทำการ add ไปเมื่อกี้ ก็จะทำการทดลองนะครับว่านิทานเรื่องนี้สามารถเล่นได้หรือไม่ ถือว่านิทานเรื่องนี้สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับ ถัดมาก็คือ leaderboard หน้า leaderboard หรือหน้าจัดอันดับผู้เล่นนะครับ โดยการจัดอันดับผู้เล่นนั้นจะใช้ค่า word per minute ในการเป็นตัวตัดสินว่าผู้เล่นได้อันดับที่เท่าไหร่ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดที่ user สามารถเข้าถึงได้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ